สวัสดีทุกคนค่ะ ช่อพรรณิการ์ วานิชนะคะ ผู้ช่วยหาเสียงของ
มันต้องเปลี่ยนหน้ากล้องไหม โอเคโอเคครับได้
ไลฟ์แล้วนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน และก็สวัสดีเป็นพิเศษสำหรับชาวอุดรธานีที่กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งนายกอบจในวันที่ 24 พฤศจิกายน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ 16 พฤศจิกายนเวทีปราศรัยใหญ่ที่หนองประจักษ์ซึ่งคนมากมายล้นหลามนะคะ ปรากฏว่ามีประชาชนท่านหนึ่งนะคะ มาจากที่นาบัวนะคะตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ไปถึงเวทีปราศรัยใหญ่ในเมือง ไปร้องเรียนบนเวทีตอนช่อปราศรัยอยู่นะคะ ว่าน้ำที่หมู่ 10 ของอบตนาบัวสกปรกดื่มไม่ได้ โดนตัวไม่ได้เลย ต้องเดือดร้อนมาก ไม่เป็นจริงตามที่โฆษณาหาเสียง เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ จริงๆมีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำประปาตั้งแต่คืนนั้นเลยนะคะ แล้ววันนั้นนายกของเราเองนะคะนายกสุรพลก็ขึ้นไปตอบบนเวทีแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
ครับ เราก็
แต่ว่ามันไม่รู้จะพิสูจน์กันยังไง เพราะว่าเราเอาน้ำประปานาบัวไปที่เวทีที่หนองประจักษ์ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้นะคะ ได้โอกาสช่อกลับมาหาเสียงที่อุดรอีกครั้งหนึ่งก็เลยถือโอกาสมาหานายกที่อบตนาบัว เราอยู่ที่โรงประปาซึ่งได้มาตรฐานคุณภาพ
ลงประปา ครับหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่
หมู่ 3 กับหมู่ 10โรงประปาของหมู่
สามกับหมู่สี่
3 กับหมู่ 10 ซึ่งเป็นที่ได้ประกาศ
ครับซึ่งแน่นะ
ข้างหลังนี้คือพี่ๆของกองประปานะคะ กองประปาของอบตนาบัว เจ้าของผลงานน้ำประปาดื่มได้ ศึกครูของเราของอุดรธานีนะคะ อันนี้ก็คือประกาศนียบัตรที่กรมอนามัยนะคะ
ครับ
อธิบดีกรมอนามัยเซ็นเองนะคะ
ครับ
นายกเราได้ประกาศนี้มาเมื่อวันที่ 22
เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับที่ผ่าน
ซึ่งส่งตรวจนานไหมกว่าจะได้มา
โอ้กระบวนการก็คือ อันดับแรกเราส่งตรวจ วัดน้ำประปาใสสะอาดนะครับหลังจากนั้น3 เดือนเราก็เก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลแล้วก็เก็บมาตรฐาน
ค่ะ
จากนั้นก็ส่งอีกทีหนึ่งกว่าจะได้ไปประกาศนี้มา กว่าจะพิจารณาก็อีก
ผมงอกไปหลายเส้นอยู่
พุทธะ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้น้ำประปาที่นาบัวจริงๆเช็คตั้งแต่คืนวันเสาร์ก็สะอาดดื่มได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้เรามาดูให้เห็นถึงที่ เรามาตรวจทางทีมกองประปามีชุดตรวจคุณภาพน้ำมาด้วย
ครับ
มาดูเลยว่าเอาหน้าโรงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงที่ที่มันมีปัญหานะคะ เดี๋ยวจะไปดูที่บ้านคนด้วย แต่เราเอาหน้าโรงก่อน
เอาหน้าลงก่อนแล้วจะเตรียมอุปกรณ์ไว้น้ำ อันนี้เลยนะ
ใสบ่ใส เขาบอกว่าจะดื่มได้นายกต้องดื่มโชว์
ใส่ไม่ใส่ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ดื่มได้จริง
ดื่มได้กินมีกลิ่นคลอรีนนิด
ดื่มได้ มีกลิ่นคลอรีนนิดๆอันนี้พูดกันตามความสัตย์จริงนะคะ คือน้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย คนไทยไม่ชินกับการดื่มน้ำประปาจากก๊อก
ถูกต้อง
และมันก็จะมีกลิ่นคลอรีนหน่อยๆ เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเหมือนเราซื้อน้ำขวดเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าดื่มได้จริง ดื่มได้จริง กลิ่นคลอรีนอันนี้มันคือเราใส่ฆ่าเชื้อนะคะ ใส่น้อยไปมันก็จะ มีเชื้อโรค อันนี้มันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะแต่ดื่มได้จริง
ครับ ดื่มได้จริง
ซักผ้า หุงข้าว ล้างฟัน แปรงฟันล้างหน้า
แรงกว่า
สิวไม่ขึ้น
ครับ
ตรวจคุณภาพน้ำเชิญเลยค่ะ เพราะว่าการทำน้ำประปาดื่มได้เป็นวิทยาศาสตร์นะคะไม่ใช่ว่านายกกินแล้วบอกว่าโอเคครับอร่อยมาก มา มันจะไม่ผ่านมาตรฐานแค่ตรงแก้วตกลงไปบนหญ้า
น้ำมันแรงเกิน น้ำแรง นี่ต้นทาง
ต้นทางเพราะว่านี่คือตรงนี้คือโรงประปาลองแพนกล้องไปดูนะคะนี่ก็คือโรงประปาโดยรอบ
ต้นทางหลังจากนั้น ที่เราไป
อันนี้ก็คือชุดตรวจคุณภาพน้ำประปานะคะ
คือตรวจคุณภาพน้ำประปา
เราใช้กันเป็นการทั่วไปนะเป็นคุณภาพมาตรฐานลองเข้าไปดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆ
ครับ เพราะว่าทุก ครับ เพราะว่าทุกวันเราจะต้องตรวจน้ำ นะจะต้องตรวจคุณใช่ใช่
ตรวจทุกวันเลยเหรอคะ อ๋อเพราะว่าน้ำดิบเข้ามาแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันเราต้องปรับสารเคมีตามนั้นคลอรีนสารส้มตามนั้น
ใช่ใช่ใช่ ปรับสารเคมี ครับแล้วคุณภาพน้ำได้มาตรฐานหรือเปล่า
เขาอะ
ไม่ใช่ว่าเราได้ไปประกาศแล้วเราเลย นะครับเราก็จะตรวจให้ทุกวัน
คือ ทำน้ำประปาเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดเนาะ
ใช่
ก็คือทำเสร็จปุ๊บอันนี้คือไงคะ
ผม
ผลออกมา 0.00 แปลว่า ความขุ่น 0.00 ก็คือ
ก็คือสายติ๊ก
ใสจิ๊กเสมือนหนึ่งน้ำแร่จากเทือกเขา เทือกเขาอะไรดี เทือกเขาหน้าแถวนี้ไม่มีเทือกเขานะ เราก็มโนเอาว่าเป็นน้ำแร่จากเทือกเขาเอาว่าความขุ่น 0.0 เอาดูอีกรอบอย่าดูหน้าฉันให้ดูนี่ 0.00 นะคะ มันก็คือใส่ปิ๊งนะคะแล้วเราวัดอะไรอีกนอกเหนือจากความขุ่น
คลอรีนครับ
คลอรีน
คลอรีนที่ผมพูดถึงมีกลิ่นนิด
คลอรีนนี่ไม่ใช่ว่าวัดว่าไม่มีคลอรีนไม่ใช่นะคือต้องวัดว่ามีค่าคลอรีนถึงฆ่าเชื้อโรคได้จริงมา
เวลาวัดคลอรีนเหมือนต้องเปิดทิ้งก่อน
เวลาวัดคลอรีนต้องเปิดทิ้งก่อนเพราะ
นี่มันค้างท่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคไม่ให้มีน้ำค้างท่อ เพราะว่าคลอรีนเนี่ยพอเปิดทิ้งไว้เนี่ยมันจะสลายหายไปใช่ไหมคะมันจะสลายหายไปกับอากาศ
ใช่ใช่
เราก็ต้องเอาสดใหม่ จากท่อ เราไปดูหน้าเครื่องวัด ค่าคลอรีนต้องเท่าไหร่คะถึงจะได้มาตรฐาน
เกิน ไม่ต่ำกว่า 0.2 ครับ
ไม่ต่ำกว่า
ใช่ครับไม่เกิน2ครับ
0.2 ไม่เกิน2อันนี้ก็เลยบอกว่ามีกลิ่นคลอรีนนิดๆถือว่าคลอรีนค่อนข้างเยอะ
เยอะ
แต่ว่าคลอรีนเยอะเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายเพียงแต่ว่ามันไม่น่ากินก็คือมันจะมีกลิ่นคลอรีนนิดนึงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
ใช่ครับ
โอเคค่าความขุ่น0ค่าคลอรีน2เพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในมาตรฐานแต่อันนี้อาจจะถือว่าคลอรีนแรงนิดนึง
ครับ
มีกลิ่นนิดนึงไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่ว่าสะอาดแน่นอนเพราะว่าคลอรีนหมายถึงการฆ่าเชื้อโรคนะคะนี่คือหน้าโรงประปา
ครับ น่าลงประมาณเพราะว่า
ดิฉันชอบการที่เราเดินถือป้ายอยู่ตลอดไป <laughs> ชอบ เราจะถือมันไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเราจะจบไลฟ์นี้
ครับ
เขาหาว่าเราเห่อปริญญาไม่เห่อได้ไงน้ำประปาดื่มได้ถึง 1,000 ครัวเรือนประชาชนได้รับผลประโยชน์ฉันก็เห่อของฉันสิ
ครับ
นายกเหอะไหม
เออดี
เออสิจะเหลือหรอทั้งกอง
รอบเดือน
ดูหน้ากองประปาข้างหลังซะก่อน
มามาพวกเรามา
เฮอ อันนี้จริงๆเป็นร้านที่คุณธนาธรเคยมาเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็
ใช่ที่เปิดตรงเนี้ย
มาเช็คสภาพแล้วรอบนึงแล้วก็ในเมื่อมีประเด็นโดนตั้งคำถามเราก็มาเช็คกันอีกครั้งรอบหนึ่งนะคะ
นะคุณแม่มา
คุณแม่หนูรบกวนหน่อยจ้าเจ้าเดิม
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าของเดิม ครับ
คนเขาบอกว่าน้ำที่นาบัวมันไม่สะอาดหนูเลยต้องมาตรวจสอบหน่อย
จ้าสะอาดจ้า
คุณแม่ตกลงน้ำนี่มันดื่มได้จริงไหม
เอากินได้ที่ไหนลูก
มาแม่มา
กินได้นะซักผ้าได้
จ้าจะซักผ้าได้
หุงข้าวได้
จ้า
หุงข้าวเหนียวแซ่บอยู่บ่
เอาแซ่บอยู่ที่ละ
หมาเข้าเป็นไงแม่หมา
เอามาเอาก็ดีก็ได้เดี๋ยวแม่มาไป
มาข้าวก็ดี อ่ะอันนี้ก็คือน้ำเมื่อกี้นายกดื่มแล้วนะคะ อันนี้ดิฉันลองดื่มบ้างเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นคลอรีนเยอะจริงป่ะ
ทีก็นี้อาจจะลดลงจากที่นั่นเพราะว่าระยะทาง
มันไม่ได้กลิ่นคลอรีนเยอะนะคะ
ส่วนมากจะมีกลิ่นแต่เวลาดื่มจะไม่ค่อยได้กลิ่นครับ
จะไม่ค่อยได้กลิ่นค่ะ
เพราะเราลองเหมือนกันเรากินลอง
ไม่ ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นคลอรีน
แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยครับแต่เวลาดมอ่ะถ้าเราดมเพียวๆจะได้กลิ่นอยู่แต่เวลาดื่มจะไม่ค่อยรู้สึกคลอรีน
ดื่มได้ดื่มได้เอาจริงๆนะน้ำถังที่กินกันอ่ะคุณได้ไปตรวจสอบโรงเขาเปล่าว่าเขาทำความสะอาดเครื่องกรองระบบกรองเขามากน้อยแค่ไหนแต่โรงประปานายกเนี่ยตรวจทุกวัน
มีเรา ตรวจทุกวัน
ตรวจทุกวันกองประปานี่ต้องมานั่งหยอดอย่างเมื่อกี้ทุกวัน
ใช่วันเรามีเจ้าหน้าที่มาตรวจทุกวันเก็บข้อมูล ดู
ตอนแรกที่นายกบอกว่ากลิ่นคลอรีนแรงหน่อยดิฉันทำใจไว้แรงมากปรากฏ นายก หลอกกันเนี่ยก็ไม่มีนี่
ไม่ใช่เพราะตรงนั้นมันอยู่หน้าโรง ปล่อยมาแล้ว
โอเคสรุปดื่มได้จริงนะ ดื่มได้จริงอันนี้เราไม่ต้องหยดพิสูจน์แล้วเพราะเราพิสูจน์มาจากตรงเมื่อกี้ตรงนี้เป็นหน้าโรง
เราต้องวัดไหม
โอเค ต้องวัดไหม
วัดไหมเอา
เอาวัดหน่อยอะ
เลยวัด
เอาวัดมา
มาวัดมา เอาเปิดให้หน่อยคุณแม่
ไหนมาถึงนี่แล้ว อันนี้ต้องล้างก่อนนะหนูกินไปแล้วนะเดี๋ยวไม่ผ่านคุณภาพเพราะน้ำลายหนูนี่แหละ
เริ่มจากความใส
ความใส กังวลที่เป็นแก้วที่ฉันกินไปแล้วว่ามันมีน้ำลายฉันมันจะไม่ผ่านเพราะว่าฉันปะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่ไหม
เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเคตกใจเกิดน้ำเขาคุณภาพไม่ผ่านเพราะฉันขึ้นมา ไอ้ชุดอุปกรณ์ตรวจแบบนี้มันราคาเท่าไหร่คะแพงไหม
ก็แพง
แพงอยู่ใช่ไหมแต่ก็ต้องมีไว้เป็นอุปกรณ์ของกองประปาของเทศบาล
ใช่ครับ เพราะ อุปกรณ์เราจะซื้อมาพร้อมกับเราปรับปรุงลง
อ๋อ
พอดีในจำนวน200,000นี่แหละ
ในจำนวน200,000อันนี้ก็คือ 0.00 นะคะก็คือใส่ปิ๊งมาจากเทือกเขามองบลังนะคะบลังไหนไม่รู้ โอเคนะ คลอรีน อ๋อในงบ200,000เนี้ยไม่ใช่แค่ตัวโรงประปาก็คืออุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดรวมอยู่แล้วก็คือ200,000
ใช่ อุปกรณ์พวกนี้ด้วยใช่
บาท
ครับ
ตกลง200,000 บาทได้กี่ครัวเรือนนะคะ
ประมาณ500คนเรือน
500ครัวเรือน
ครับ เฉพาะโรงนี้นะ
อ่า
อยู่ได้อีกโรงหนึ่ง
อ๋อโอเคเฉพาะโรง
แล้วผลิตสองโรง
เราผลิต2โรงก็รวมแล้ว
ครับ
1,000 ครัวเรือน
1,000 คนเรือน
เท่ากันเลย 2.01 ก็คือที่นายกบอกว่าคลอรีนอาจจะเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ชอบกินแล้วนะไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีกลิ่นคลอรีนอะไร เหมือนเรากินน้ำปกติอะค่ะ โอเค ขอบคุณ